สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยตอนเช้ามากๆเลยนะคะ เช้ามากๆเลยนะคะทุกคน ตีห้าครึ่ง ตีห้าครึ่งนะคะ คือนิสัยคนรวย นิสัยคนรวย พี่ฝนบอกว่ายิ่งตื่นเช้ายิ่งรวย ใช่ค่ะ ตื่นมาเช้าเลยนะ จะทำอะไรได้มากกว่าคนอื่น จริงไหมคะ เนี่ยตื่นเช้ามานะ ปุ้ยก็พร้อมที่จะ นี่ไง ไลฟ์สด พร้อมที่จะส่งต่อความสุข ส่งต่อความรู้ให้ทุกคน ตื่นมาเพื่อที่จะออกกำลังกาย สวดมนต์ใส่บาตรเห็นไหมคะ เราตื่นเช้าเราได้อะไรมากกว่าคนอื่น ถ้าตื่นสายปุ้ยจะไม่ได้สวดมนต์ จะไม่ได้ไปใส่บาตร เพราะว่ารีบไปทำงาน วันนี้ใส่ชุดทำงานนะคะ วันนี้ใส่ชุดทำงาน นะคะ ทีนี้ปุ้ยอะตั้งหัวข้อไว้ว่า 10 นิสัยนะคะ ที่มีแล้วไม่รวยนะคะ คืออะไร โทษคนอื่น ไม่เคยโทษตัวเองเลย ข้อหนึ่งนะ ข้อหนึ่งนะ โทษแต่คนอื่น ไม่เคยโทษตัวเองเลย ว่าตัวเองอะนิสัยเป็นยังไง ประพฤติตัวยังไง โทษแต่คนอื่นเลย คนอื่นอะ คนนี้มาพูด พอพูด พอเตือนหรืออะไรอย่างเงี้ย โอ้ ทำไมต้องว่าเรา ก็ไปพานโกรธเขาอีกอะ อย่างเช่น เศรษฐกิจไม่ดี ต้องอันนั้นอันนี้ ทีเนี้ยคือมันเป็นกันทั่วโลกใช่ไหม มันเป็นสถานการณ์โควิดใช่ไหม ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะพึ่งคนอื่นได้ เราต้องพึ่งตัวเอง เราก็ไม่ต้องไปโทษใครอะไรอย่างเงี้ย เราอย่าง คือไม่ใช่ไม่ต้องไปโทษกัน ถ้าเราโทษคนอื่นแล้วเงินมันงอกให้เรา มันงอกไหม มันก็ไม่งอกใช่ปะเราก็เก็บเปลี่ยน mindset จากที่เราอะบ่นนู่นบ่นนี่บ่นจุกบ่นจิกเครียดมาเป็นแรงผลักดันในการว่าฉันจะหาเงินยังไงดี ทุกคนคะ นิสัยของคนรวยเขาจะพลังบวก เขาจะพลังบวก เขาจะคิดแต่เรื่องบวกๆ ถ้าเขาคิดลบเงินไม่เข้า เขาคิดลบเงินไม่เข้านะคะ เพราะฉะนั้นเราเลิกโทษคนอื่นเลย เราก็มาดูตัวเองว่าฉันจะต้องปรับปรุงนิสัยยังไง ปรับปรุงตัวเองยังไงให้ได้เงินเข้า ให้เงินเข้ามาในชีวิตเยอะๆทุกๆวันนะคะ ต่อไปข้อ2 ข้อ2คือหาข้ออ้าง ถ้าเรามีข้ออ้างปุ๊บ เราจะไม่มีเงินเข้ากระเป๋า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ วันนี้ขี้เกียจ โอ๊ยวันนี้ไม่มีเวลาเลย วันนี้งานเยอะ เนี่ย จริงปะอย่างปุ้ยอะ สวัสดีค่ะเสีย สวัสดีค่ะ อย่างปุ้ยอะ ปุ้ยคือจะมีข้อเนี้ย มีข้ออ้าง ก่อนที่จะมารวยเนี่ยนะ ก่อนที่จะรวยเนี่ยนะก่อนที่จะรวยเนี่ยนะ หาข้ออ้างเหมือนกันนะคะ พี่ฝนบอกว่าปุ้ยออกมาไลฟ์สดสิ ออกมาทำคลิปสิ สวัสดีค่ะพี่ฝนบอกว่าออกมาทำคลิปสิออกมาไลฟ์สดสิ เราก็ไปอ้างพี่ฝนว่า เนี่ย ไม่มีเวลาดูลูกลูกเล็กไหนจะงานบ้านไหนจะสวดมนต์ไหนจะไหว้พระไหนจะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นก็อ้างอย่างนี้สรุปแล้วเดือนนั้นอะ คือตอนนั้นปุ้ยขายออนไลน์แล้วนะสวัสดีค่ะแต่ว่าเดือนนั้นปุ้ยขายไม่ดีเพราะว่าอะไรอ้าง ไม่มีเวลาเลย แต่เวลาเล่นเกมมีตื่นเช้าจังนึกว่าถามหนู <laughs> แต่เวลาเล่นเกมมีเวลาเล่น TikTok มีอ้าวแล้วเวลาไลฟ์สดล่ะเวลามาอัดคลิปล่ะทำไมไม่มีใช่ไหมคะปุ้ยผ่านจุดนั้นมาแล้วทุกคนแล้วตอนนี้มันก็มีการแบ่งเวลา นะคะ ว่าเฮ้ยฉันทำยังไงต้องเอาเวลาตัวเนี้ยมาไลฟ์สดทำไมถึงมีข้ออ้างเพราะว่าทำไมรู้ไหมเพราะว่าเราไม่เคยเอาการไลฟ์สดแทรกเข้ามาในชีวิตประจำวันเราไม่เคยเอาการออกกำลังกายมาแทรกในชีวิตประจำวันเราจะทำคือกิจวัตรประจำวันเราก็คือตื่นเช้าใส่บาตรสวดมนต์หุงข้าวถูบ้านกวาดบ้านซักผ้ารีดผ้าอะไรตอนเช้าไปนะคะ ทีนี้เราก็จะไปพูดกับคนอื่นว่าไม่มีเวลาหรอกเหนื่อยตื่นมาก็งานเยอะแล้วทีนี้ปุ๊บ พอเรามีคำนี้ในหัวว่าเราเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆนะ จริงๆทุกคนไม่เชื่อลองไปทำอย่างละเดือนเลยเดือนนี้มีแต่ความบ่นเลยเดือนนี้บ่นเลยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเงินไม่พอเหนื่อยเงินไม่พอเดือนนี้นะแล้วคุณก็จะเป็นไปตามปาก อ่ะพอเดือนนี้ พูดกับตัวเองนี้ปุ๊บพอเดือนหน้าคุณลองพูดกับตัวเองนะว่าเฮ้ยฉันขายดีว่ะฉันแม่งโคตรรวยอ่ะฉันลูกค้าเยอะ เฮ้ยฉันสดชื่นตื่นมาฉันวันนี้ฉันโชคดีจังวันนี้ฉันสดชื่นวันนี้ฉันลูกค้าเยอะลองทำแบบเนี้ยพูดกับตัวเองเนี้ยปุ้ยสุดยอดมากเลยปุ้ยเก่งมากเลยปุ้ยขายของโคตรดีเลยปุ้ยมีลูกค้าเยอะมากเลยปุ้ยมีตัวแทนเยอะมากเลย ลองไปพูดแบบนี้สักเดือนหนึ่งแล้วคุณมาเทียบความแตกต่างว่าการที่คุณมีข้ออ้างให้ตัวเองกับคุณมีพลังบวกให้ตัวเองอะชีวิตคุณจะต่างกันยังไงลองทำถ้าไม่เชื่อนะ ปุ้ยก็พูดได้สิเพราะปุ้ยทำได้เราทำไม่ได้เพราะเรามีภาระเยอะ ใช่ ใครก็พูดได้ว่ามีภาระเยอะ เพียงแต่ว่าเราอะไม่ได้เปลี่ยน mindset ของตัวเองแค่นั้นเองไม่ได้เปลี่ยนความคิดของตัวเองแค่นั้นเองถ้าคุณเปลี่ยนความคิดปุ๊บชีวิตเปลี่ยนปั๊บ เป็นมาแล้ว ใช่ค่ะเป็นมาแล้วเหนื่อยอะลูกก็ตั้ง2คน หูตื่นมาเราก็คนเดียวเลยเนี่ยซื้อนมมาอ่ะ ปุ้ยซื้อนมมาก็ไม่มีใครเอาออกจากกล่องซื้อน้ำมาก็ไม่มีใครเอาออกจากกล่องก็วางไว้ยังไงยังไงอย่างนั้นซื้อมายังไงก็อย่างนั้น เราก็ตัวเราก็มีงานเยอะภาระเยอะถ้าเราไปคิดแบบเนี้ย หูไม่มีใครช่วยทำอะไรเลยก็ไม่มีคนคอยช่วยจริงๆนะถ้าเราคิดว่า อ่ะไม่เป็นไรเราทำได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เหนื่อย เราก็ไม่เหนื่อย มันแถมมันเป็นการออกกำลังกายด้วยนะ แล้วเราก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกดูลูกในเมื่อลูกเห็นเราทำงานลูกก็จะมาช่วยแหละใช่ปะเราก็บอกว่ามาช่วยหน่อย เราไม่ได้ใช้นะ มาช่วยแม่หน่อยซิแม่ทำคนเดียวไม่ไหวอันเนี้ยอันนี้คือการฝึกลูกไปในตัว เราไม่ได้ใช้นะหุยทำอันนี้ให้แม่หน่อย ถ้าเราจะฝึกลูกอย่างเงี้ย ใช้ลูกอย่างเงี้ยมันต้องเปลี่ยนคำพูดแล้วมาช่วยแม่หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแม่แบบทำคนเดียวไม่ไหว ก็จะพูดประมาณนี้ต่อไปข้อที่3นิสัยขี้กลัว กลัวอะไร กลัวการไลฟ์สด ใช่ค่ะ ปุ้ยก็เคยกลัวการไลฟ์สด กลัวอะไร กลัวการมาทำคลิป กลัวพูดไม่ถูก กลัวจบไม่เป็น ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ใช่ค่ะ แล้วเดือนนั้นปุ้ยขายดีไหม ขายไม่ดี ใช่ค่ะ ผ่านมาแล้ว เพราะว่าอะไร ไม่ทำอะไรเลย เอาแต่รูปภาพนิ่ง เอาแต่ภาพนิ่งมาใส่ในหน้าเฟซ แล้วก็แคปชั่นก็ลอกเขามา สรุปแล้วโดนเฟซปิดกั้นค่ะ ขายไม่ดีค่ะ โดนเฟซปิดกั้นค่ะ เพราะว่าอะไร AI เขาไปจับคนแรกไว้แล้ว แล้วพอเราลอกเขามา เขาก็ไปจับที่คนแรกไว้นะคะ และตอนนี้คนขายของเยอะมาก มีการแข่งขันที่สูงมาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องตามให้ทัน AI ตามให้ทันเฟซ ตามให้ทันพี่มาร์ค นะคะ ตามให้ทันเขาพลิกแพลงเอา เพราะเดี๋ยวเขาก็ต้องปรับ เดี๋ยวพี่มาร์คก็ต้องปรับอีก เพราะว่าอะไร คนขายของเยอะ เขาจะให้ไปซื้อ เขาจะให้เราทำเพจแล้วไปซื้อโฆษณาเขา เขาไม่ให้แบบใช้ฟรีๆไง เพราะว่าเรามาใช้พื้นที่เขาฟรีๆใช่ไหม เขาก็เลยปิดกั้นสุดฤทธิ์สุดเดช และสมัยเนี้ย แล้วยุคโควิดเนี่ย เราจะทำอะไรได้ แล้วก็เนี่ยก็คือทางรอดที่2ของปุ้ย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเล่นดนตรีก็ไม่ได้ แฟนปุ้ยเล่นดนตรีไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยก็คืองานออนไลน์ก็คืองานที่รอดของปุ้ยนะคะ ทีนี้อย่ากลัวนะทุกคน ให้ก้าวข้ามความกลัวออกมา ก้าวออกมาเลย เป็นการ สิ่งที่เราออกมาไลฟ์สดเนี่ย ออกมาขายของเนี่ย มันไม่ได้ไปเดือดร้อนใครเลยนะ จริงๆ มันเป็นความที่เราทำแล้วได้เงิน แต่ถ้าคนอื่นเขาเดือดร้อน ก็ มันเป็นการที่เราไม่ไปถูกจริตเขาแค่นั้นเอง ง่ายมากๆ เพียงแต่ว่าเขาเดือดร้อนไหม เขาก็ไม่ได้เดือดร้อน บ้านเขาไฟไหม้ไหมเปล่า บ้านเขาน้ำท่วมไหมเปล่า เพียงแต่ว่าเขาไม่ชอบที่เราออกมาทำแบบนี้ เพราะว่าอะไร กลัวเราได้เงินมากกว่าเขาหรือยังไง อันนี้ก็แล้วแต่สภาพจิตใจเขาเลยนะ อย่าไปสนใจสิ่งรอบข้าง อยู่ในสิ่งที่เราแบบโอเคมาก ฉันทำแล้วฉันมีความสุขนะคะ ต่อไปนิสัยที่ชอบอยู่ในโลกส่วนตัว นะคะ คืออะไร comfort zone ออกมาจาก comfort zone ซะ comfort zone คืออะไร ก็คือนี่ไง พื้นที่ส่วนตัวของเราอย่างนี้ไง อ่ะ พื้นที่ส่วนตัวคืออะไร ไม่รับรู้อะไรเลย แม่ทีมพูดอะไรไม่ทำตามเลย ฉันคิดว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยคือปลอดภัยสุดแล้ว สิ่งที่ฉันทำเล็กๆน้อยๆเนี่ย ไม่มีคนมาพูดว่า เฮ้ย แต่งตัวอะไรอ่ะ ไม่มีคนมาพูดว่า เธอมาพูดอะไรหน้าไลฟ์สดอ่ะ ไร้สาระ ขายดีจริงเปล่า เนี่ย นะคะ ให้เราออกมาจากตรงนี้ซะ ออกมาจากซะ ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้ตัวเองซะทุกคน ปุ้ยเคย โห จะมีคนดูไหม จะมีคนพูดไหม กลัวจังเลย กลัวกับการพูดมากเลย เนี่ย เคยผ่านมาแล้วจ้ะ ผ่านมาแล้วนะจ๊ะทุกคน กลัวอย่ากลัวนะ แค่เราออกมาพูด ก็เหมือนเราพูดกับเพื่อนน่ะ เหมือนเราแนะนำให้ลูกค้า เหมือนเราแนะนำให้แม่เราฟัง แม่ โปรตีนมันดีจริงๆนะ แม่ วิตามินซีกินแล้วเป็นยังไง อย่างเงี้ย เหมือนเราอธิบายให้เพื่อนฟังโดยเหมือนเราขายออฟไลน์อ่ะ เพียงแต่ว่าเราตั้งกล้องไลฟ์กดไลฟ์สดแล้วก็พูดไป ฟังไม่มีคนฟังก็ไม่เป็นไร มีคนฟังก็แล้วถ้าเขามีคนเข้ามาถามเรา เราเนี่ย การที่มีคนเข้ามาถามเรามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ มันเป็นการฝึกความรู้ให้เราด้วยว่าเราอะรู้ซึ้งถึงผลิตภัณฑ์น่ะที่จะไปตอบโจทย์ลูกค้าได้ลึกขนาดไหนนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะ ถ้ามีลูกค้าถามอย่ากลัว อย่ากลัวการมีลูกค้าถาม ยิ่งลูกค้าถามยิ่งเหมือนเพิ่มประสิทธิภาพให้เรา ทำให้เรามีคุณค่ามากขึ้นว่าเฮ้ยฉันรู้อ่ะ ฉันรู้ว่าคอลลาเจนตอบโจทย์อะไรของคุณลูกค้าบ้าง โปรตีนตอบโจทย์อะไรบ้าง คอลลาเจนตอบโจทย์อะไรบ้าง โกซีตอบโจทย์อะไรของลูกค้าบ้าง กาแฟตอบโจทย์อะไรของลูกค้าบ้าง เนี่ยนะคะ มันยิ่งทำให้เราอะเข้าใจสินค้ามากขึ้น ถ้าไม่มีคนถามเราจะรู้แค่พื้นฐานว่าโปรตีนทำหน้าที่ burn คอลลาเจนทำหน้าที่ดูแลบำรุงกระดูกผมเล็บผมอะไรเล็บผม ใช่ปะโกซีเพิ่มอะไร ฝ้ากระจุดด่างดำทำให้จางลง เนี่ยนะคือเราจะรู้แค่พื้นฐานใช่ไหม แต่ถ้ามีลูกค้าคือลูกค้าเนี่ยจะเป็นปัญหาที่ลึกมากๆที่ท้าทายความสามารถเรา แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกินความสามารถเราใช่ไหม เพราะว่ามีนายแพทย์เปี่ยมโชคคอยให้ความรู้อยู่ ง่ายมากๆ จริง การที่มาเป็นแม่ค้าขายโปรตีนแบบปุ้ยเนี่ย ไม่ต้องแสวงอะไรเลยทุกคนแม่ทัพแม่ทีมก็ป้อนข้อมูลให้ แม่ทีมอะไรนะ บอสแอปเปิลก็ป้อนข้อมูลให้ ท่านประธานก็ป้อนข้อมูลให้ นายแพทย์เปี่ยมโชคก็ป้อนข้อมูลให้ แล้วปัญหาร่างกายเราอะวน นายแพทย์เปี่ยมโชคบอกมาหมดแล้ว ท่านประธานวรรณสาก็พูด ท่านประธานคุณท่านประธานปุ๋ยก็พูด เพียงแต่ว่าเราจำได้มากน้อยแค่ไหนที่จะไปตอบลูกค้าแค่นั้นเอง ง่ายมากๆ ต่อไปข้อ 5 นิสัยรู้ไปหมด รู้แล้วแม่ รู้แล้วแหละ รู้แล้วแหละว่าห้ามกินอันนี้ ถ้าแม่ทีมเตือนเนาะ รู้แล้วแหละ จะต้องแบบอย่างเงี้ย รู้แล้วแหละ พอเราไปพูดว่า เราอะเป็นคนนอกมองว่า ไลฟ์สดแบบนี้นะ โอเคแล้วทำถูกต้องแล้ว แบบนี้นะ เราก็จะเป็นไกด์ให้เขาว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งแบบ ถ้าเราไลฟ์สดอะก็พูดเนื้อหาไปเลย ไม่ใช่ว่ามาตั้งกล้องไลฟ์สด โอ้ แล้วก็เดินไปนู่น เดินไปนี่ แล้วไม่พูดอะไรเลย คือตั้งกล้องเฉยๆ แล้วให้คนมาดูเราว่า ฉันเดินไปนู่นน่ะ ฉันทำไอ้นี่อ่ะ แล้วก็เดินมาดู โอ้ มีคนดูไหม ไม่มีคนดูหรอ อ่ะ ฉันก็เดินไปนู่น ฉันก็เดินมานี่ แล้วก็มาถึงก็มาเปิดเพลงออกกำลังกาย อย่างเงี้ย แล้วคนดูอ่ะ เขาจะรู้เรื่องไหม ว่ามาออกกำลังกาย คือกินอะไรอ่ะ ฉันเห็นแล้วว่าคุณกินอันนี้ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยคืออะไร ตัวเนี้ยคุณกินอะไร แล้วทำไมออกกำลังกาย ออกกำลังกายเพื่ออะไร อันเนี้ยประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าแม่ทีมแนะนำให้ฟังแล้วปฏิบัติตาม ก็จะได้ความรวยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ คือปุ้ยเนี่ยก็ไม่ได้กูรูเรื่องนี้นะ แต่ปุ้ยก็ฟังเขามา เมื่อวานปุ้ยฟังพี่ฝนมานะคะ ในเรื่องของ 10 ข้อนี้ แล้วเชื่อไหมว่าถ้าเราคิดตามดีๆอ่ะ ถ้าเราไม่แอนตี้กับสิ่งที่ปุ้ยพูดนะ แล้วเราคิดตามดีๆนะ มันจริงอ่ะ มันจริงอย่างที่พี่ฝนพูดจริงอย่างที่ปุ้ยเอามาพูดจริงๆนะ จริงๆ ไม่ได้โกหก กินก่อน พูดจนกาแฟเย็นนะคะ แล้วก็ข้อ 6 อย่าตัดสินใจคนไปก่อน ถ้าตัดสินใจคนไปก่อนจะเป็นยังไง จริงปะ เฮ้ย ดูคนนี้สิ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย แต่งตัวอย่างนี้ด้วยเหรอ ทำไมแต่งตัวอย่างนี้ล่ะ อะไรอย่างนี้ ตัดสินใจคนไปก่อน ตัดสินใจคนไปก่อน อย่างปุ้ยอะ อย่างปุ้ยเนาะ เมื่อก่อนอะ ก็จะเป็นแดนเซอร์ใช่ไหม มันจะทำงานกลางคืน แล้วก็คือทำงานไป เรียนไป ทำงานไปเรียนไป เขาก็ต้องมอง เขาก็ต้องมองแล้ว มันไม่พ้นเป็นเด็กเสี่ยหรอก มันไม่พ้นเป็นเมียน้อยหรอก เพราะมันเต้นกินรำกิน มันจะเอาอนาคตที่ไหน อะไรเงี้ย เจอบ่อยคนชาวป้าข้างบ้าน แล้วอยู่เมืองกาญเนาะ ป้าข้างบ้านที่เขาไม่ชอบให้เห็นลูกของใครต่อใครได้ดีกว่าลูกบ้านเขา เนี่ย เรียนไม่จบหรอก ทำงานไปเรียนไปเรียนไม่จบหรอก จะไปทำงานที่ไหนได้ ไม่พ้นแบบเต้นกินรำกิน ไม่พ้นแบบขายตัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่พ้นเป็นเมียน้อย แล้วก็เข้าหูบ่อยมาก แต่ปุ้ยโชคดีนะ ปุ้ยโชคดีหน่อยที่ พ่อกับแม่เขาไม่เอาคำพูดของป้าข้างบ้านอะมาใส่อารมณ์กับลูก มาคิดตามป้าข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย โชคดีตรงนี้ สรุปแล้วป้าข้างบ้าน ที่เขาพูดแบบนี้ใส่ปุ้ยอะ ลูกเขาก็เป็นแบบที่เขาพูดนะคะ ลูกเขาก็เป็นแบบที่เขาพูด ทีนี้ด้วยความที่ปุ้ยอะ ด้วยความที่แม่ปุ้ยชอบใส่บาตรชอบไปวัด เขาก็ทำให้เราเห็นแล้วเขาก็ชวนเรา มันก็เลยกลายเป็นติดเป็นนิสัยว่าปุ้ยเนี่ย อาจชอบใส่บาตรชอบไปวัดชอบไปถือศีลชอบอะไรเงี้ย แต่ว่ามันขัดกับการคือมันย้อนแย้งกับการที่เราใช้ชีวิต คือเราใช้ชีวิตคืออะไร เราไปเป็นแดนเซอร์เนาะ เราไปทำงานกลางคืนอะไรเงี้ย เป็นเด็กเสิร์ฟอะไรเงี้ย เอ้ย คนเมืองกาญอะเป็นร้านอาหารเยอะมาก แล้วเราก็ทำงานไปเรียนไป ส่งตัวเองเรียน เพราะว่าบ้านปุ้ยไม่ได้มีเงินแบบถุงถังให้ลูกใช้นะ ส่งตัวเองเรียนค่ะ ทำงานทุกวันส่งตัวเองเรียนค่ะ นี่แหละ เขาก็เลยป้าข้างบ้านก็เลยพูดไง แล้วเห็นปุ้ยออกไปกลางคืนเนี่ย เขาไม่รู้ไงว่าเราไปทำงาน เห็นเราออกกลางคืนปุ๊บ อ้าว ไปแล้ว นึกว่าผู้ชายไปรับไปนอนกับผู้ชายไม่ซ้ำหน้านู่นนี่นั่น แล้วรถอ่ะ ก็มาส่งประมาณตีสองตีสาม อันนั้นก็คือรถที่เราไปทำงานนะ รถแดนเซอร์นะคะ เนี่ยเขาก็จะมองอ่ะ ป้าข้างบ้านก็จะมองเราว่า โห มันกลับดึก มันไปไหนมา มันอย่างนั้น มันอย่างนี้ สรุปแล้ว เฮ้อ ลูกตัวเองอ่ะเป็นอย่างที่เขาพูด สรุปแล้วเราก็มามีชีวิตที่ดีขึ้นอยู่ที่นี่ เห็นไหมคะ เห็นการตัดสินของคนอื่นก่อนไหม เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีหน้าที่ไปตัดสินคนอื่นนะ เรามีหน้าที่ทำตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ทำตัวเองให้แบบ ฉันจะหารายได้ยังไงให้มันปังมากๆในแบรนด์นี้ นะคะ นี่เรามีหน้าที่แค่นี้เอง เราไม่ได้มีหน้าที่ไปตัดสินคนอื่นเลยนะ ว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีเนี่ย อันนี้แหละ mindset ไม่ดี ความคิดไม่ดีจะทำให้เราอ่ะไม่รวยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต่อไป ข้อที่7 ต้องทำให้คนบนโลกใบนี้พอใจ 10 คนพอใจปะ ไม่ต้อง10 คนหรอก พ่อกับแม่ <laughs> ลูกเราอากิต้ากับออแกนเนี่ย นิสัยก็ต่างกันแล้ว แล้วเราอ่ะจะไปทำให้ลูกพอใจทั้งคู่ได้ไหม ก็ไม่ได้ เราก็ต้องดูความเหมาะสม อ่ะ อย่างพ่อปุ้ยอ่ะ ก็ไม่ชอบให้ปุ้ยแต่งตัวแบบวัยรุ่นใช่ไหม แต่แม่ชอบให้แต่งตัววัยรุ่นเนี่ยเห็นไหมเราก็ไปตามใจเขาสองคนไม่ได้แต่เราออกมาแต่งตัวอย่างเงี้ยเพื่ออะไรขายสินค้า เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย คือการออกกำลังกายใช่ไหมคะคือความสวยความงามคือหุ่นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราใส่ชุดออกกำลังกายเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจป้าข้างบ้านเลย ไม่ต้องสนใจคนที่เขากระแนะกระแหนเราเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เงินเราใช้ ทีนี้ถ้ามีคนมางองแงงงองแงงปุ๊บเอามา590จ้ะอีฉันจะได้ไม่ต้องใส่ชุดนี้ไปพูดอย่างนี้เลย ถ้าไม่ให้590แล้วมาพูดใส่อย่างนี้เงียบไปจ้ะอีฉันจะทำงานอีฉันจะหาฉันจะขายของ นะคะพูดไปเลย เรานะคะต้อง ไม่ใช่ข้อ8เนาะ ข้อ8นิสัยต้องฟังเสียงคนอื่นมากกว่าตัวเอง เราต้องฟังเสียงคนอื่นมากกว่าตัวเองอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นแม่ทีมเนาะแม่ทีมยายทีมอะไรอย่างเงี้ยบอสเนี่ยนะคะถ้าฟังคือฟังเนี่ย ฟังคือเขาจะปรับปรุงเราใช่ไหมอย่างเมื่อคืนปุ้ยก็ให้น้องตองวิเคราะห์ว่าปุ้ยต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างทีนี้ปุ้ยก็ต้องมา ทำหน้าร้านตัวเองว่า เวลารีวิวเนี่ยก็ต้องใส่ชื่อร้านตัวเอง นะคะแล้วก็เรื่องจะโชว์เรื่องเงินว่าเฮ้ยฉันทำกำไรเดือนนี้ฉันทำได้แบบ 50,000 60,000 เนี่ย เดือนนี้ฉันลงของไป 80,000 เนี่ยคือปุ้ยทำหนังสือตัวเล็กไปต้องทำใหญ่ๆต้องใหญ่ๆอันนี้คือ2ข้อที่ปุ้ยควรปรับปรุงนะนอกนั้นก็น้องตองบอกว่ายังโอเคอยู่นะคะแต่พี่ฝนจะให้ปุ้ยนะคะแต่งตัวสวยๆคือ3ข้อ3ข้อที่ปุ้ยต้องปรับปรุงนะอันนี้คือรับฟังนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามนะคะต่อไป นะคะนิสัยขี้อาย นิสัยขี้อายคืออะไร อายอ่ะอุ้ยไม่อายไม่กล้าพูดอุ้ยอายใส่ชุดออกกำลังกายอายแต่ไปเที่ยวผับแต่งตัวยังไงทุกคน ไปเที่ยวผับแต่งตัวยังไงอะ <laughs> เห็นในแอป TikTok ไหมเขาแต่งตัวกันยังไงอาทีนี้ไม่อายเต้นเด้าหน้าเด้าหลังไม่อายแต่ออกมาไลฟ์สดขายของอายไม่ใช่นะจ๊ะโฟกัสผิดจุดนะจ๊ะ ต่อไปนิสัยอย่าเฟกนิสัยอย่าเฟกคือไงสร้างภาพใช่ไหมสร้างภาพว่าเป็นคนดีใช่ไหม <laughs> สร้างภาพว่าเป็นคนดีใช่ไหมแต่จริงๆแล้วโอ้โหใส่ร้ายสุดฤทธิ์อันนี้ก็ไม่เอานะคะ เป็นตัวของตัวเองเป็นคนที่จริงใจถ้าเราจริงใจกับคนอื่นคนอื่นเราจะได้รับสิ่งนี้มาแต่ถ้าเราเฟกเป็นคนดีแล้วลับหลังนินทาอันนี้เราก็จะได้สิ่งนี้กลับมานะจริงๆให้เขายังไงเราได้กลับมาอย่างนั้นอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะเขา เขาไม่โอเคกับเรายังไง เรามีหน้าที่ทำดี ทำดีที่สุดที่เราจะทำได้กับทุกคนบนโลกใบนี้ เพียงแต่ว่าถ้าเขาไม่ดีกับเรา ก็เราก็ save ตัวเองด้วยการที่เราไม่ต้องไปสนใจเขา ไม่ต้องไปสุงสิงกับเขา ตัดเขาออกจากชีวิตเลย ลบเพื่อนได้ก็ลบ แต่ว่าเราไม่ต้องไปว่าไปนินทาให้คนเนี้ย ให้บุคคลที่สามฟัง แค่นั้นเอง แล้วคนที่เขาไม่โอเคกับเราอะ เขาที่ไม่โอเคกับเราอะ เขาก็จะได้รับผลกรรมอย่างที่เขาทำกับคนอื่นนะคะ เรามีหน้าที่ทำดีที่สุดกับทุกคนบนโลกใบนี้แค่นั้น พอเรามีหน้าที่มาขายของ เรามีหน้าที่มานำเสนอนะคะ กับสินค้าดีๆที่เขายังไม่รู้จักอะว่าโปรตีนคืออะไร ทุกคนโปรตีนคืออะไรอะทีนี้ปุ้ยมาอัปเดตโควิดของพ่อ อัปเดตโควิดของพ่อ พ่อไปตรวจ คือพ่อติดจากแม่ใช่ไหม แม่โควิดลงปอดแม่ต้องไปอยู่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา พ่อติดโควิด พ่อต้องไปอยู่โรงพยาบาลสนาม แล้วโรงพยาบาลสนามไม่ให้ยาอะไรกินเลย ให้ไปอยู่เฉยๆกักตัวเฉยๆ แค่มาวัดไข้ ถามว่าเป็นไข้ไหม ถ้าเป็นไข้ให้ยาแก้ไข้มากิน ไม่มียาอันนั้นอันนี้สมุนไพรไม่มีจ้ะ ไปนั่งกินนอนเฉยๆจ้ะ ปุ้ยก็เลยถามว่าอ้าวพ่อ แล้วพ่อยังกินโปรตีนกับวิตามินซีปุ้ยไหม เขาบอกว่านึกได้ก็กิน เขาว่างั้น นึกได้ก็กิน ลืมก็ไม่กิน <laughs> กินบ้างไม่กินบ้าง แต่ทีนี้ระหว่างที่พ่อไปอยู่ใน6วันเนี่ย พ่อก็ตรวจโควิดอีก พ่อไม่เจอนะ พ่อไม่เจอเชื้อโควิดรอบที่2นะ ก็เพียงแต่ว่าให้ไปกักตัวเฉยๆ เขาบอกว่าน่าจะกลับได้ ต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามเนี่ย10วัน ซึ่งพ่ออยู่ได้6วันมั้งแม่อยู่ได้7วัน เพราะแม่เข้าก่อน แม่เข้าโรงพยาบาลก่อนนะคะ ทุกคนเห็นการทำงานของโปรตีนปุ้ยไหม เขาไปซ่อมแซมเรื่องอะไรนะ ภูมิต้านทาน ไปบำรุงภูมิต้านทานให้ดีขึ้น เอ้ย แต่โปรตีนปุ้ยไม่ใช่ยาที่ทำให้โควิดหายนะ เพียงแต่ว่าเขาไปทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายเราแข็งแรงขึ้น เมื่อภูมิต้านทานแข็งแรงขึ้น ไวรัสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน เป็นมะเร็ง เป็นไข้หวัด เป็นหูด เป็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่เกิดกับเราไงนะคะ ทุกคนที่ได้รับโปรตีนพืชดีๆ มีคุณภาพอะ เป็นทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนที่แบบมากินโปรตาพีของปุ้ยนะ ทุกคนที่กินโปรตีนยี่ห้อไหนก็ได้ที่เป็นโปรตีนพืชที่เขามีประสิทธิภาพ นะคะ ก็จะไม่เป็นโควิด คือหรืออาจเป็นแล้วก็เขาดีขึ้น เขาหายเร็วกว่าคนอื่น คือคนอื่นถ้าไม่ได้กินโปรตีนหายไหม เขาก็หายด้วย อายุวัยของเขา หายด้วยร่างกายที่แข็งแรงของเขา หายด้วยยาของหมอ หรือยาสมุนไพร นะคะ แต่ว่าของปุ้ยเนี่ยจะหาย แต่ว่าของปุ้ยเนี่ย คือเขาจะ ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้น เนื่องจากอะไร เนื่องจากโปรตีนพืช คือเขาไม่ได้ไปทำลายไวรัส ให้เขาไม่ได้ไปทำโควิดให้มันหายไปจากร่างกายนะ เพียงแต่ว่า ร่างกายสุขภาพแข็งแรงขึ้น ก็หาย ก็ไม่ตรวจแล้วไม่เจอเชื้อโควิดแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กลัวการเป็นโควิดต้องหาวิตามินซีกับโปรตีนมากินนะคะทุกคน แต่ถ้าไม่รู้ว่า จะหายี่ห้อไหนดี ปุ้ยยินดีแนะนำนะคะ เอายี่ห้อปุ้ยไปกินก็ได้ นะคะ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวไป โอ้ 6 โมงแล้ว เดี๋ยวไปใส่บาตรก่อนนะ ใส่บาตรก่อนนะ ยังไม่สวดมนต์เลย เดี๋ยวสวดมนต์สัก10 นาทีแล้วก็ค่อยไปใส่บาตรก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะ คุยเพลินไปหน่อย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย